สุดยอดหัวหน้า บอสโจไม่หวั่นฝนตก พาลูกอุ๋งอิ๋งและทีมงานลุยต่อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงประเด็นเรื่องที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความสามารถแทบจะทุกคนในวงเลยค่ะ หากตอนนี้นะคะเราพูดถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แอดเชื่อว่าหลายๆ คนคงนึกถึงเด็กผู้หญิงที่มีความสามารถคนนี้แน่นอนค่ะ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งเราก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือลูกสาวอีกคนของบอสโจนะคะ ที่บอสโจได้รับเข้ามาเป็นลูกบุญธรรม หลังจากรับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งก็เกิดจากความเอ็นดูนะคะ และก็เรียกได้ว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต ส่งเพชรเม็ดงามมาให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งหากทุกคนได้ติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ก่อนนะคะก็มีความนิยมกันอยู่แล้ว แต่หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไม่นานนะคะ ก็ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความนิยมมากขึ้น แล้วก็คนรู้จักมากขึ้น ไม่ว่าจะหันไปทางไหนไปที่จังหวัดไหนนะคะ ก็จะเห็นว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มีงานแสดงสดแทบทุกพื้นที่เลยนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเกิดมาเพื่อเป็นลูกสาวบอสโจ และเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริง ๆ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนก็จะรู้ว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว การไปแสดงสดในที่ต่างๆ ก็จะเจออุปสรรคที่เกิดจากการฝนตกนะคะ บางทีก็ลมแรง แต่บอสโจนะคะ พอฝนหยุดบอสโจก็แสดงถึงเช้าเลยค่ะ ซึ่งบอสโจนะคะไม่ให้เจ้าภาพเสียเปรียบเลยค่ะ เรียกได้ว่าบอสโจเห็นใจทั้งทีมงานแล้วก็เห็นใจทั้งทีมเจ้าภาพเขาด้วยนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อๆ แม่ๆ FC ที่เดินทางมานะคะ ต้องการจะชมหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ต้องการจะชมน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนะคะ จึงสู้สุดความสามารถค่ะ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออก บอสโจพาทีมงานลุยเต็มที่ค่ะ เรียกได้ว่าสปิริตดีมากๆ ทั้งบอสโจเองแล้วก็ทั้งลูกทีมทั้งหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็อาจจะเจออุปสรรคจากฝนบ่อยหน่อยนะคะบอสโจ ก็เป็นกำลังใจให้บอสโจ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ค่อนข้างจะเจอดราม่ามาเยอะ ก็อาจจะมีนอยบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ